แล้วเราไปไหนเนี่ย อุโมงค์เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ เมืองล่าง เมืองล่างกับอุโมงค์ก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นี่นะ แล้วอุโมงค์ อ๋อ อุโมงค์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้อุโมงค์ อุโมงค์อยู่มาร์คสอง
สามแยกมีรถป่ะ
สามแยกไม่เห็นนะพี่ มีก่อนถึงอะ ก่อนถึงมีอยู่ นี่ มาร์คส้มเลย อ้าว แล้วเพื่อนที่กดติดตามมา เอาแยกไปลงตรงโน้น โอเค นึกว่าเพื่อนหายไปแล้ว ยังอยู่นะ ไป
Five minutes later.
ยาเม็ดเกมนี้ไม่ drop เลยผมหยิบแต่ยายาน้ำมาแปดป่องนะเนี่ย
ยาเม็ด ยาเม็ดเก็บได้ สามป่อง
ผมยังไม่เจอสักป่องเลยยาเม็ด มีใช้ยานะหยิบยาน้ำมาแปดละ เพื่อนแตก ดาวหนึ่ง พายุมาละเห็นไหม
แต่แล้วโจทย์เราก็มา
โจทย์ที่เราไม่สามารถเอาชนะได้ <laughs> มีทางเดียวคือหนี โอ้โห แล้วทึบด้วย แรงด้วย แล้วผมจะหาคาเจอไหมเนี่ย
อยู่นี่คาอยู่ข้างล่าง
เอาล่ะ ต่อให้ผมยืนอยู่ข้างผมหาไม่เจอหรอก <laughs> ถ้าหมอกมันจะหนาขนาดนี้
A few moments later.
อ้าว เพื่อนรอดเหรอ นึกว่าตายซะแล้ว เราไปอยู่ตรงไหนดีอะพี่ ไปกลางวงเลยหรือว่า ไปเข้าอุโมงค์ก่อนไหม อุโมงค์อยู่ในวง ถ้าไม่มีใครเข้าก่อนเราอะนะ <laughs> พูดซ้ำอยากเบรกเลย <laughs> อ้อมขวาไปข้างบนก็ได้นะ อ้อมขอบวงไปเล่นๆ มีตีนไหมในนี้ ปลอดภัย เงียบกิ๊บ ไม่มีตีน อีกระทะ เรามาปิดดัก ใครอย่าเห็นว่าไม่สำคัญนะ ผมรอดกับกระทะมาหลายครั้งแล้วนะ <laughs> พี่ก็รอดมาจากกับกระทะก็หลายครั้งแล้วเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ขวาไหมมีบ้านเล็กอยู่ แต่ต้องข้ามเขานี้ไหม เนี่ยต้องข้ามเขาขวามือนี้ไปอ่ะ ผ่าเมืองอ่ะ ไปเจอเพื่อนอ่ะ
อืม
เพื่อนเรียกใครที่เสาอ่ะเรียกเราหรือเปล่า <laughs> อ๋อเพื่อนขึ้นตึกเพื่อนขึ้นตึก ตรงนี้ในวงเล่นได้ เลือกตึกมาตึกสูงสุดไหมล่ะ ถ้าสูงสุดก็เนี่ยซากหน้าเรานี่ก็สูงอยู่ เพื่อนมาเอาเพื่อนไปด้วยอ่ะ <laughs> ไปด้วยวะ มาไหมตอนนี้มาไหม มามามาไหม ทำอะไรอยู่อะ ยิงข้ามเขาเลยเหรอพี่ เปรี้ยอ๋อยังไม่เปรี้ยไม่เปรี้ย ยังไม่เปรี้ยไม่เปรี้ย ต้นไม้พี่ ต้นไม้มักส้ม เฮ้ย
อุ้ย
ขอบวงหรือเปล่าอ๋อเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ mark ส้ม
นะ
mark ส้มตำแหน่ง mark ส้มไปทางขวาของ mark ส้ม
มองไม่เห็นเลย
วิ่งไปทางขวาของ mark ส้มหยุดอาคารที่ mark เลย
รถอะ
ใช่ขึ้นรถละ ยิงเข้ารถไปหนึ่งเม็ด ไม่โดนใคร
ยิงเข้าคนไปหนึ่งเม็ด แต่ไม่ร่วง
เอ้ยเจอละเจอละเจอละ อ๋อวิ่งหายไปละ <laughs> เจอปุ๊บเจอเห็นมันนั่งแอบอยู่พอจะยิงแล้ววิ่งหนี <laughs> เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถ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  มีควันมีควันขึ้นจากรถ เป็นไปได้ว่าโดนยิงดาวอยู่ รถออกแล้วรถออกแล้วเลือดอาบไปเลย <laughs> ไปเลือดท่วมเลยรถ
ลงไปหนึ่งเม็ด
ลงไปหนึ่งคน กำลังจะไปดึง ตายขึ้นตึกไปหนึ่งคนนะ ขึ้นอาคารนี้
ไอเดีย
ครับผม
ไป
ไอ้รถไอ้รถไอ้รถ ย่า โอเคไป
A few moments later.
ถ้าจะเล่นแถวนี้ก็ต้องดูทางเข้าให้ดี คุณหกมีกันครบยัง
มีแล้วมีแล้ว
นี่มาให้เพื่อน เพื่อนยังไม่มี
วิ่งเข้าวงหน่อย
วิ่งเข้าวงวิ่งเข้าวงมันขึ้นตึกว่ะพี่ ตึกนี้เข้าได้ ครึ่งตึกอยู่ในวง ระวังด้วยนะ
นั่นเอาเก็บไอ้บังเกอร์นั้น กลางดิเดี๋ยว
โอ้ไม่ทันแล้วพี่ผมโดดลงมาแล้ว พี่อาจจะถามว่ามึงจะไปไหนผมมาตรงนี้แหละพี่ แล้วมันอยู่ได้ มีรถมาพี่ ไปชิดแล้วพี่
ชิด
ข้างผมข้างผม ข้างล่าง เจอละหนึ่งคนอยู่ในรถรถสีแดง นี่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 อยู่นี่ไปละไปนั่นละ โกดังไปโกดังนี้ ไปตำแหน่งที่มาร์ค เลี้ยวขวาน่าจะออกทางขวามือพี่อะ ออกยังออกยัง มีคนบนเขานะระวังด้วยนะ ตรงนี้นะมีคน ตรงนี้มีที่ปีนนี่ว่า
หืม
เอาสบายละ <laughs> เฮ้ยรถถังม้าเขียวพี่รถถังออกจากม้าเขียว
บน
รถถังออกจากม้าเขียว ไอ้จอดถอยไปจอดข้างบ้าน ขึ้นมานั่งดูกับผมได้นะอ๋อเพื่อนไม่ขึ้นนะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
บนเขาลงมาแล้วนะ
โอเค ผมพาเพื่อนมามองจุดสูงนะ นี่โยนขวัญโชว์ด้วย <laughs> ธรรมดาที่ไหนเพื่อนเรา มันอยู่นี่นะอยู่มาร์คส้มนะ
อ่า
เอ้ยมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา มาชิดข้างผมเสื้อขาวอยู่ทางร้อยหกสิบหน้าผม วิ่งยกเยกยกเยกอยู่ สองตี้นะ นั่นน่ะโดนยิงละ อยู่บ้านมาร์คฟ้าพี่สองคนเป็นอย่างน้อย
อยู่ไหนวะ
บ้านมาร์คฟ้าสองคน
ไอ้เหี้ยต้องไปอ่ะเหี้ย
ใช่เราต้องไป ไปเลยดีกว่า เอ้ยมีคนอยู่ในควันนี้ควันมากส้มมีคน ระวังพี่เจ้า อยู่หน้าพี่เชาเลย มาร์คส้มซ้ายมือพี่ระวังออกซ้ายสองคนแล้วนะซ้ายมือพี่ทั้งคู่เลย มาแล้วพี่เข้าแล้วนะ โอเคเรียบร้อยรวม พี่เชาระวัง
<chuckles>
ดึงได้ไหมนั่น
น่าจะ
โอ้ยเหี้ย
<chuckles>
ใครจะไปรู้ว่าอยู่
เรียบร้อย
อยู่หลังกำแพง
โอ้
อยู่มาร์คส้มเลย โอ้โหไปไม่ได้ด้วยวงบีบ
อื้อหือ
อือหือ ใครจะรู้ออกหลังกำแพงแล้วสวยเหลือคนเดียวแล้วเพื่อนเรา โอ้โหแล้วใช้ปืนเทพด้วย
ใช้วิกเตอร์
วิกเตอร์ วี เอส เอส เทพลูกเก้า ไอ้ของดีของดีไอ้นี่ของดีไอ้นี่ของดี วงแรงวงแรงไอ้หนู อื
อื้อหือ
ม เสียดายเทพลูกเก้าเรา